สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ช่องของเราจะขอนำเสนอพระเครื่องที่เป็นหนึ่งในชุดพระเบญจภาคีและมีพุทธคุณโดดเด่นในด้านเมตตามหานิยมและความเป็นสวัสดิมงคลอีกด้วยซึ่งด้านหลังขององค์พระนั้นยังเป็นยันห้าแถวซึ่งในแต่ละแถวนั้นยังมีพุทธคุณที่แตกต่างกันและวันนี้ครับเราจะขอนำเสนอ พระนางพญาเข,าข่าโค้งรุ่นกิษดาพ,พิณิหารยัน5้าแถวครับพระนางพญาหรือที่เรียกกันว่าราชินีแห่งพระเครื่องนั้นเป็นพระเครื่องที่พบในกรุเจดีวัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลกซึ่งได้รับการทนุบำรุงและการปฏิสังขรณ์โดยพระวิสุทธิกษัตริย์ พระราชธิดาในสมเด็จพระมหาจากักรพรรดิและสมเด็จพระสุริโยไทยพระมเหสีในพระมหาธรรมราชาและพระชุนนีของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชและสมเด็จพระเอกาทศรสครับสำหรับวัดนางพญานั้นสันนิฐานกันว่า พระวิสุทธิกษัตริย์ได้สร้างเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาอุทิศแด่พระมารดาคือสมเด็จพระสุริโยทัยในคราวที่สิ้นพระชนในการสู้รบกับกองทัพพมา่าพระนางพญาเป็นพระพุทธปฏิมากรรมขนาดเล็กพระพิม์พเนื้อดินประทับนางปางมารวิชัยรูปทรงสามเหลี่ยมหน้าจั่วอย่างทรงเรขาคณิตซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของพระนางพญา พระนางพยานนั้นเดิมเป็นพระเนื้อดินผสมว่าและเกสรดอกไม้ปรากฏแลกกรวดทรายผสมผสานคุกเข้ากันกดเป็นองค์พระจากนั้นจึงนำไปเผาจำนวนพระที่สร้างตั้งแต่กรุดเดิมนั้นคือ 84%, 0 0 0องค์ซึ่งครบตามจำนวนพระธรรมขันผ่านพิธีพุทธาพิเศกเป็นอย่างดี พระนางพญาเข่าโค้งนั้นมีพุทธลักษณะเป็นพระพิมพ์ประทับนั่งปางมารวิชัยที่มีลักษณะการตัดขอบทั้งสามด้านเป็นสามเหลี่ยมหน้าจัว่วองค์พระดูโปร่งสูงและมีลักษณะเป็นศิลปะแบบสุโขทยัย ซึ่งกรุพระแตกประมาณพุทธศักราช2,444เนื่องจากว่าครั้งนั้นพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวสเสด็จประพาสเมืองพิษณุโลกเพื่อทอดพระเนตรการหล่อพระพุทธชินราชจำลองณนะวัดใหญ่ซึ่งพระองค์คาดว่าวัดนางพญาซึ่งอยู่ใกล้กันนี้ได้มีการปรับหน้าดินรับสเสด็จทำให้พบพระเครื่องที่วัดแห่งนี้ ซึ่งเป็นพระที่ค่อนข้างสมบูรณ์มากและงดงามเป็นอย่างยิ่งซึ่งมีพระนางพญาพิมพ์อกนูนใหญ่ที่ปรากฏหูตาจมูกอย่างชัดเจนโดยลือกันว่ามีความสวยงามเป็นอย่างยิ่งครับพระนางพญาเข่าโค้งรื่นกฤษดาพินิหารยันห้าแถวซึ่งมีพุทธคุณในด้านเมตตากรุณาและเป็นสวัสดิมงคลเน้นทางอิทิลิ์แกร่งก้าคงกระพันชาติมีวัดวันสตราวุธ แ้วคาดชนะศัตรูและบีมารมีทำให้ผู้คนเกรงใจส่วนยันห้าแถวนั้นจะให้คุณดังนี้ครับแถวที่หนึ่งให้ผลดีทางด้านห่วงจุย้ยแถวที่สองหนุนดวงชะตาไม่ให้ตกตาม แถวที่3ป้องกันขุนสายการคนปล่อยของแถวที่4เป็นแถวแห่งโชคลาภและความสำเร็จไม่ว่าจะทำอะไรก็จะช่วยให้สำเร็จไปได้ด้วยดีส่วนแถวที่5นั้นเป็นแถวแห่งสเสน่ห์มหานิยมและเป็นที่เมตากับคนอื่นครับถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่ผู้ฟังท่านใด สนใจอยากจะบูชาสั่งซื้อพระนางพญาเข,าข่าโค้งรุ่นกฤษดาพินิหารยัน5แถวท่านนั้นสามารถที่จะคลิกมายัางลิงก์ใต้คลิปเพื่อดูรูปภาพและอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้หรือท่านต้องการที่จะติดต่อพูดคุยกับเราโดยตรงก็สามารถทำได้ผ่านช่องทางที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้เลยครับ และท่านยังสามารถที่จะสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์อย่างเป็นทางการของเราได้อย่างรวดเร็วและง่ายดายครับก่อนจะจากกันไปก็ฝากไว้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์และกดสั่นกระดิ่งเพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆสาระดีๆและสินค้าอื่นๆของทางร้านเราครับสวัสดีครับ